ครับสวัสดีครับวันนี้มี วัยรุ่น CB500X นะครับ ปี 17-18 นะครับ สีดำ ก็มาซ่อมโช้คหน้านะครับ ก็รั่วทั้งสองข้างนะเนื่องใช้งานมานานนะครับ ก็วันนี้ก็งานค่อนข้างยุ่งนะ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะวัยรุ่นก็ <coughs> ขออนุญาตฝากรถไว้เลย <laughs> ก็ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ นี่เราถอดโช้คหน้าเรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปดูต่อที่โต๊ะทำงานกัน <coughs> อันนี้ก็ เป็นโช้คที่เราถอดทำความสะอาดนะครับ หรือล้างทุกชิ้นนะครับขาวสะอาดนะครับ เปลี่ยนด้วยซีลแท้นะครับน้ำมันของ Ohlins นะครับ นี่ก็เป็นโช้คที่เราซ่อมเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนซีลครบ4ชิ้นนะครับ <coughs> เซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ เราจะติดตั้งใส่แผงคอนะครับ ครับเมื่อเราติดตั้งใส่แผงคอนะทำการไข torque นะครับ นี่ก็เป็นเบอร์ 14นะบนเป็นเบอร์ 12 นะครับ ทำการไขด้วยมือทุกจุดนะครับ แล้วก็มาย้ำด้วยประแจ torque อีกทีหนึ่งนะครับ งัดเพลาล้อนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ซ่อมโช้คหน้านะครับ รั่วทั้งสองข้างเลยนะครับ ด้วยอะไหล่แท้ของ Honda แล้วก็เซ็ตน้ำมันของ Ohlins นะครับ น้ำมันเป็นขี้โคลนเลยนะครับ เลยเทออกมาใส่อ่างมาแล้วนะ ไม่ได้เก็บให้ดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่มาก็ ไม่ค่อยสวยนะครับ บางคันก็โดนน้ำมันไฮดรอลิกมานะครับ บางคันก็ น้ำมันเก่าตั้งแต่ติดรถมาเลยนะครับ ก็ หลายๆคนก็มานะครับ มาซ่อมนะครับ ก็เห็นผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขอบพระคุณเนี่ยที่ให้ความไว้วางใจ ร้านเล็กๆอย่าง Banna Garage ได้ดูแลนะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ ของรถที่ท่านรักนะครับ สนใจก็แวะมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ